สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันที่นาคาฉึกฉึก channel กันอีกแล้วนะครับ <laughs> อยู่กันช่วงจะกินได้ป่ะก็คือช่วงทำอาหารของผมนั่นเอง วันนี้ผมจะพามาทำเล้งแซบกันนะ ก็คือเวลาเราไปร้านเนี่ย เวลาเราสั่งเล้งแซบเนี่ย มันจะให้มาชิ้นหนึ่งชิ้นประมาณเท่านี้ ประมาณเจ็ดแปดสิบซึ่งแพงมากเลย เราเราทำกินเองเนี่ยมันประหยัดกว่าเยอะเลย แล้วก็ควบคุมพวกเออวัตถุดิบแล้วก็รสชาติได้ด้วยว่าเอาเผ็ดมากหรือเผ็ดน้อยนะ ก็เลยวันนี้จะพามาที่ทำ <laughs> เล้งแซบกันนะ โดยจะพาไปซื้อวัตถุดิบกันเลยมีก็คือไปซื้อร้านผักก่อนแล้วก็ไปซื้อหมู แล้วก็จะสอนทำตั้งแต่วิธีการตั้งแต่ต้มยัน ส่วนใหญ่มันก็มีแค่ต้มเนาะเล้งอ่ะเออต้มกระดูกหมูแล้วก็ต้มซุปน้ำซุปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วิธีการปรุง ด้วยส่วนวันนี้ผมเพิ่งทำ intro เสร็จ ขอนำเสนอ intro หน่อยตื่นเต้นมาก เข้าไปดูเลย เดี๋ยวตอนนี้แวะออกไปซื้อผักกันก่อนนะครับ ลืมไปเลยว่าซื้อเนื้อหมูมาแล้วก็เลยจะไปซื้อแค่ผักนะครับ ไม่ได้ถ่ายเนื้อหมูนะ ตอน